รอยเท้าที่ยาวไกล เมื่อมองกลับไปจะบ่งบอกได้ในผลงาน บางรอยอาจมีชำรุด เพราะสะดุดจุดขวากหนาม ฟันฝ่าจนรอยงาม เก็บเป็นนิยามของความภูมิใจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโคเช โคเชง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริสง่ายๆสไตล์คนไทยนะคะ มาแล้วค่ะพี่น้องคะคลิปนี้จะพาพี่น้องทำแขนนะคะ แขนเสื้อเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ไม่ได้ปรับกล้องมุมสูงเนี่ยค่ะ นี่นะ ก็วาง pattern วาง motif เอาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการถักก็จะเหมือนกับ ตอนที่ถักตัวเสื้อนะคะ โดยที่เราจะ ถักโซ่ล้อมเป็นกรอบไว้เลยค่ะเนี่ยปรับนิดนึง ได้แล้ว โอ้เดี๋ยว นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินโซ่ไปด้วยกันนะถักโซ่เดินรอบรอบรอบไปเลยนะ ก็ทำง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ ส่วนโมทีฟเนี้ย ครูฝนคว่ำชิ้นงานไว้แล้วนะ การวางโมทีฟก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็วางไปเลย แต่ว่าเราจะต้องให้มีช่อง หรือไม่มีช่องมันก็จะเป็นชิดๆแบบนี้นะ ตรงนี้เราก็จะทำตะข่ายไม่ได้ เราก็ ถักโยงไปเลย แต่ส่วนที่เป็นช่องว่างนะ ช่องไฟก็กะระยะให้ ประมาณว่าเวลาที่เราถักตาข่ายแล้วมันจะไม่ลำบากมากนักในการถักตาข่ายนะคะ ก็ดูเอาตามใจชอบเราดีที่สุดค่ะ มาเลย เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะพี่น้อง เราก็จะขึ้นต้นตรงมุมใดมุมหนึ่งนะ เอาที่เราสะดวกนะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปเลยค่ะ ทำเหมือนตอนที่เราถักตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาทำเข้าวิธีเข้า แขนเสื้อกับตัวเสื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาทำเข้าข้าง ของตัวเสื้อนะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปวิธีทำแขนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ถักไปอย่างนี้แล้วค่ะ ถักไปวัดไปดูไปถ้ามัน ไม่สวยเราก็รื้อออกนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเอง นี่ค่ะ เราหมุนโฟมไป ตามตำแหน่งที่เราจะถนัดนะคะ หมุนได้ค่ะโฟมหมุนไปเรื่อยๆตามที่เรา ตามสบายเลยค่ะ <laughs> เอาให้ที่เราที่ให้เราถนัดที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรา ถักไปก็เข็มหมุดตรึงไว้นะตึงไป ค่อยๆทำนะคะทำช้าๆใจเย็นๆ พอเราเริ่มเหนื่อยเริ่มเครียดเริ่มเบื่อเราก็วางลง วางลงก่อนแล้วก็หันไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ให้ร่างกายเราได้ผ่อนคลายแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ อันนี้วิธีการทำแบบนี้ เรามือใหม่ด้วยกันนะคะพี่น้องแล้วก็ หาของง่ายๆมาฝากกันค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปทำไปเรื่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆนี่ค่ะ แล้วก็จิ้มไปให้แนวนี้มันอยู่ ควบคู่ไปกับเส้นกระดาษแพทเทิร์นเสื้อเรานะคะ อันนี้ใช้สายตากะเอา ส่วนท่านใดที่อยากจะใช้ที่จะไม่ทำโซ่ ล้อมกรอบอย่างนี้ก็ทำได้นะคะสามารถที่จะ ถักเป็น ตาข่ายไปได้เลยก็ตามช่องนี้ได้เลยนะหรือใครที่ต้องการแขนที่ไม่มีโซ่แบบนี้นะ จะขึ้นแต่จะวางดอกไม้ใบไม้อะไรที่ชิดๆกันก็ได้แล้วเดี๋ยวเราโยงโซ่เอานะก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะพาพี่น้องทำแบบนั้นนะคะ ที่วางดอกไม้ใบไม้ชิดๆกันเลย เพื่อที่จะให้แขนปลายแขนเสื้อเราอะไม่ต้องมีเส้นโซ่แบบนี้นะคะ อย่างนั้นเราก็ทำได้ เดี๋ยวเราทำหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูอันไหนที่ทำแล้ว สะดวกที่สุดที่เราชอบที่สุดนะ ก็นำไปต่อยอดกันนะคะ อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป เอาในส่วนที่ดีๆไปนะคะ โหคือจุดสำคัญเลยอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์ จากการทำคลิป ของครูฝนเนี่ยค่ะอย่างเต็มที่ อันไหนไม่มีประโยชน์ทิ้งเอาไว้นะคะไม่ต้องนำไป นะคะ นี่นะคะ ถ้าการนำเสนอสิ่งใดที่ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็จิ้มนี้เลยค่ะ เราจะเอาแต่เส้นด้านบนนะคะ ก็ถักไปวัดไปอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ก็ จิ้มมา ไปต่อนะคะ เดี๋ยวพอถึงตรงมุมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงมุม แล้วก็ถักไปตามสบายนี่นะคะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ ไม่ต้องเกร็งมือเวลาที่เราถักโซ่เนี่ย ถักตะข่าย ให้เราทำมือพลิ้วๆสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำถักไปอย่างเงี้ย จับเบาๆ นะ ไม่ต้องเกร็งมือ ไม่ต้องเกร็งนิ้วมือของเราอะค่ะ จะอธิบายยังไงดี จับเบาๆมือค่ะ ค่อยๆป้อนไหมไปแล้วก็ เนี่ยค่ะ โซ่ เราจะจับเข็มโดยการคว่ำเข็มลงนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะจิ้มเอาไว้ ถึงมุมนะคะ เราได้ตรงมุมนี้แล้วก็ประมาณนี้ จิ้มไว้ก่อน ให้อยู่ในตำแหน่งมุม แล้วก็ไปต่อ ตรงนี้น่าจะ มีสัก ห่างไปไหม เนี่ยเอาสักหลักตรงนี้ หนึ่งหลักก่อน ใส่ไปเลย ยึดไว้ค่ะ อันนี้ก็ยึดไว้ ตัวนี้ตั้งใจจะทำแขนแบบโปร่งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จเป็นตัวแล้วจะเอาลงไว้ให้ชมกันในช็อตนะคะ จะลงไว้ตรงนั้น ติดเอาใหม่นะ นี่ค่ะ เอาสั้นไป เอาใหม่ พันสองครั้งแล้วกัน ดูแลด้วยว่ามันตึงไป แล้วก็เลาะทำใหม่ ถ้ามันไม่สวยไม่ถูกใจเรา เราก็เลาะออก รื้อออกนะ แล้วก็ทำใหม่ นะ คราวนี้เป็นเส้นยาว อันนี้เป็นแนวทางให้พี่น้องได้ นำไปปรับไปใช้กันนะคะ มันไม่ได้ทำ การวิธีทำแบบนี้ไม่ใช่เป็นกฎตายตัวนะคะ สามารถที่จะปรับได้ตามใจชอบเรานะคะ เดี๋ยวนะ ไหมพันกัน พอได้ระยะแล้วก็ จิ้ม ตึง เข็มหมุดเอาไว้ เราไปต่อ มันมีหลายวิธีนะคะ การทำแขน อันนี้เอาวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนแล้วกันเนาะ วิธีที่แบบอื่นก็รู้สึกว่าจะลงในคลิปเก่าๆไว้แล้วนะคะ พี่น้องลองไป ค้นหาดูนะ คลิปที่ผ่านมาน่าจะมีลงนะ เราถักวนไป ให้รอบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีกทีตอนที่ถักตะข่ายแขนเสื้อ มันก็จะเป็นวิธีเดียวกับ การวิธีถักในตัวเสื้อนะคะ พี่น้อง พี่น้องคะ ตะข่ายของเราใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตะข่ายที่เราถักที่แขนนะ อันนี้คือตัวแขนเสื้อเรานะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้แล้วเหลืออีกนิดเดียวค่ะ แล้วเราก็จะถักให้เติมให้เต็มนะคะ พอเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะออกจาก แพทเทิร์นด้วยกัน แล้วก็หลังจากนั้นมาจะพาเพื่อนทำ พาพี่น้องทำ วิธีเข้าวงแขน นะคะ เข้าแขนเสื้อกับตัวเสื้อ จะพาทำวิธีที่ง่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำไปตะข่ายของเราไปเรื่อยๆ ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีการผิดนะ ไม่มีข้อกำหนดตายตัว เอาที่เราชอบค่ะ แล้วก็เอาที่เราถนัดเลย ประสบการณ์เท่านั้นนะคะ พี่น้องที่จะช่วยเราได้ ฝึกทำบ่อยๆค่ะ ทำหลายๆตัวแล้วทีนี้ต่อหลังจากนั้นมาตาข่ายของเราเนี่ยจะสวยงามนะคะ เราจะเริ่มมองงานออก จะเริ่มมองลายเป็น เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะวางลายแบบไหน เลือก ลายดอกไม้ ลายใบไม้แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว จะมาพา เข้าวงแขนเสื้อนะคะทุกคน ขอให้พี่น้องมีกำลังใจนะคะ พยายามฝึกฝนต่อไปค่ะ แล้วทุกอย่างจะออกมาสวยงาม สมความตั้งใจ สมความมุมานะและบากบั่นนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ